สวัสดีค่ะ เราจะมาพบกับต้นหอมพาทำ channel นี้เราจะมาทำผัดหมี่โคราชกันค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่แบบสำเร็จรูปนะคะ นี้เราก็ใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะพร้อมรับประทานได้แล้วนะคะ
ด้วยนะคนดี
อ๋อโยฉันชอบตัวเธอมากๆ แค่นี้ที่อยากจะบอก มาลงหลักสาวปิยชาติ ถึงแม้จะได้แค่กอดจะไม่ยอมไม่